สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็หายไปมื้อหนึงเมื่อวานบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องยายไพ่บ่ค่อยสบายนะคะ พี่น้องคะเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ อันเทิงไอเทิงเป็นหวัดเนาะพี่น้องเนาะหายใจบ่ออกก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้ต้องขอโทษขอมื้อนี้ก็ยังบ่ทันหายดอกพี่น้อง แต่ว่าก็สิลงให้เนาะพี่น้องเนาะพยายาม คันคลิปสะดุดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกค่ะ อันนี้เป็นแนวทางตำไทยนะคะตำไทยแนวทางของแอดแวนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น7รูด7นะคะ เน้นที่สุดคือ72เนาะค่ะ จัดไป 70 73 และ 79 072 ตัวนี้แหละยายไพ่สีจวดพี่น้องเป็นหยังวะเดียว อ่ะต่อไปเลยจ้าบ่บอกดอก มาเบิ่งค่ะ ต่อไปนี่เป็นแนวทางเลขตารางของแอดคมเนาะพี่น้องเนาะ เลขตารางของแอดคมงวดที่แล้วเข่าเนาะจ้าเข่าหาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า เลขเด่นอยู่ที่1 8 5 2 9 63นะคะพี่น้อง63เนาะ คันเว้าผิดเว้าถือขอโทษขออภัยได้หลายเด้อพี่น้องเนาะวัดใจชุดเดียวไปเลยว่าสั้น 16/2/68นะจ๊ะเนาะ91ตีลังกา61ว่าสั้น ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนนะคะแอดทอนตำราพารวยเนาะงวดที่แล้ว700 700ว่าสั้นพี่น้องคะงวดนี้075 085เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มร่วมบนนะคะสำหรับแนวทางของแอด พัชมนเนาะค่ะแต้ม2เนาะ183เนาะจ้า8338ว่าสั่นพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดสุดใจเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า012 67กับ45ว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นล่างนะคะงวดที่แล้วเด่น5เนาะงวดนี้เด่น8 8ล่างสำหรับแนวทางของแอด ซอสนามบินน้ำเนาะค่ะเนาะมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เด่นล่างมาสั่นพี่น้องคะมี6996เนาะจ้าชุดเน้นเนาะ ชุดรองน่าจะเป็น19กับ39เนาะค่ะ เสียงกับแมบๆเนาะพี่น้องเนาะ ตันดังค่ะบ่ค่อยสำบายต้องขอโทษเมื่อวานน่ะลงบ่ได้อีหลีพี่น้องเนาะ เว้าบ่ได้นะคะ หายใจบ่ออกหายใจทางปากเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัวบนเม็ดเดียวว่าซั่น 728 78 นะคะ เน้น 28 กับ 58 เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าขนมไทยเด้อว่าซั่น 16/2/68 เนาะ เพิ่นบอกว่า 31 29 15 02 37 79 เนาะจ้า มักหลาย 479 829 และ 267 ยายไพเฮ็ดหยังบ่ถึกอกถึกใจต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ สิให้ยายไพเฮ็ดถึกใจหลายๆคนมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดชนะพลนะคะ แอดชนะพลบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ไม่น่าวางหลักร้อยข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้ว0กับ3เนาะจ้าเนาะมา700เนาะก็หลักร้อยมา7เนาะค่ะงวดนี้7กับ0บ่น่าวางหลักร้อยว่าซั่น ต่อไปเลยจ้าดับบน8หนุ่มขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะดับล่าง3ว่าซั่นค่ะ ไปบางอย่างเร็วเนาะพี่น้อง อันนี้คนถามหาหลายหลายพี่น้องค่ะแนวทางของแอดมินอุว่าซั่นพี่น้อง เด่นบน2เนาะจ้ามี2ตัวบน 22 24 25 และ 26เนาะจ้ะ3ตัวบนแคปหน้าจอ คนถามหาเยอะมากสำหรับแนวทางของแอดทันนี่เนาะค่ะ ต้องขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆนะคะ พี่น้องเนาะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
บางทีก็น่าคิดนะ
ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของยายผา สายแลนว่าสั่นแลน2เนาะจากข้างเทิงเนาะแคปหน้าจอเลยค่ะ 926 928 826 869เนาะจ้ะสำหรับแนวทางยายผานะคะ อีก01เด่นล่าง9ว่าสั่นจัดไปว่าสั่น9449ไว้รุ่นเด้อพนาพี่น้องค่ะยายผาเนาะ อันนี้เป็นแนวทางขนมไทยว่าสั่นเอ็ดชายกูเนาะค่ะ เลขออนกำลังคือ3กับ7เนาะจ้ะเนาะชุดเด่นกะแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดชายกูเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดกลมเนาะจ้ะวิ่งล่าง7แขนแขนว่าสั้น อันนี้เป็นแนวทางเด่นหลัก10เนาะค่ะเนาะเด่นหลัก10บน156นะคะงวดที่แล้ว016มา0เนาะจ้ะงวดนี้561เนาะพี่น้องเนาะ561หลัก10ข้างเทิงนะจ้ะอันนี้แอดไทยๆเนาะค่ะตามไทยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า153 150 503คนถามหาหลายในแนวทางของแอดไทยๆเนาะเด่นล่างว่าสั่นขอบคุณหลายๆเด้อปูชัยว่าสั่นเพิ่นบอกว่า890ว่าสั่นแนวทางของเพิ่นเนาะ เด่นล่างนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พี่เนาะ เด่นบนว่าสั่น02 32 72และ92เด่นล่าง04 05 94และ95เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดเซนมีว่าสั่นแนวทางเท่านั้นเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะเด่น9เพิ่นให้99กับ93เนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่า90 91 92 79 เป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยคันเฮ็ดอิหยังบ่ถูกใจขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะกินยาแล้วสะลึมสะลือก็อ่านให้พี่น้องเนาะกินยาแล้วเซาตันดังแน่ก็อันมาอ่านให้ได้เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะแนวทางสูตรนี้ตำไทยเนาะเพิ่นบอกว่า 90 09 39 และ 30เนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าหา1ว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าโค้งสร้าง2ตัวบนล่างว่าซั่นพี่น้องยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเมื่อวานเป็นจนบ่ได้อ่านให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ต้องคุมอ่านให้พี่น้องก็ยังรอเป็นมีตำลาวอีกเนาะช่องยายไพพากินพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งได้ตำลาวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักชุดเต็มล่างของแอดคมแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ ชุดตัดเนาะค่ะ60 61 90และ91เนาะจ้ะ มาเบิงเพื่อการเรียนรู้ว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างของแอรัชนกเนาะเด่นล่าง7ฟาดไป70กับ71ว่าสั่นแอรัชนกละวาเนาะค่ะนี่แหละพี่น้องเนาะชุดเต็มล่าง ชุดเน้นนะคะเน้น70 71อันนี้เป็นชุดเต็มเพิ่นนะคะเพิ่นบอกว่า61 07 2552เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเน้น7ล่างสำหรับแนวทางของแอรัชนกเนาะ ต่อไปสอสนามบินน้ำว่าสั้นพี่น้องคะงวดที่แล้วเด่น5เนาะงวดนี้เด่น8เนาะจ้ะลองเบิ่งเนาะพี่น้องมาเบิ่ง2ตัวล่างของแอดวิรัตเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเขาหา1เนาะงวดนี้35 34 35 39 45 49และ59มักตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะเอาเบิดเลยได้พี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเฮ็ดอีหยังบ่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า